ครับ มีคนจำต้นนี้ได้ไหมครับ ที่ เราได้ ทาปูนแดง ทั้งต้นนะครับ และทุเรียนทิ้งใบหมดนะครับ บางคนก็บอกว่ามันจะร้อนนะครับ ปูนแดงหรือปูนเคี้ยวหมากก็ได้นะครับแต่นี่เราทาปูนแดงทาหน้ายางนะครับ สำหรับทากับต้นไม้โดยเฉพาะนะครับแต่เราทาทั้งหมดนะครับทั้งต้น ทั้งกิ่งก้านสาขาหมดนะครับยกเว้นใบนะครับแต่ใบต้นนี้ไม่เหลือนะครับที่เราทานะครับ ใบเหลือนิดเดียวนะครับตอนนี้น้องกำลังฟื้นนะครับ อ่า บางท่านก็ จะไม่ได้ติดตามผลงานจะได้รับทราบนะว่าการทาปูนแดงหรือปูนที่ไว้ทาหน้ายางนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ ว่าปลอดภัยนะครับไม่มีปัญหานะครับ อ่าป้องกันอ่าพวกแมลง ที่จะ มาเจาะลำต้นหรือกิ่งนะครับเพราะช่วงนั้นเขาจะไม่มีความภูมิภูมิ คุ้มกันนะครับเพราะว่าอ่าเขาป่วยนะครับ ทำให้แมลงจะมาเจาะ ตามลำต้นได้ อีกอย่างก็ป้องกัน ความร้อนจากอากาศหรือแสงแดดแผดเผาได้เพราะเขาไม่มีร่มเงาของตัวเองนะครับเพราะว่าไม่มีใบเลยสักใบนะครับ แต่ตอนนี้เขาฟื้นตัวได้นะครับแต่ช้ามากนะครับเพราะว่า ระบบเขาล่มนะครับ ระบบล่มแบบไหนนะครับแบบที่เขาว่าทั้งใบทั้งลำต้นท่อลำเลียงท่ออาหารไม่ว่าแต่ระบบใบสังเคราะห์แสงไม่ว่าแต่ระบบรากหาอาหารครับเขาไม่ทำงานนะครับหยุดชะงักแต่ตอนนี้เขาฟื้นแล้วนะครับใบใหม่เขาออกมาก็ สมบูรณ์ดีนะครับตอนนี้ยอดใหม่กำลังเดินมาแล้วนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรครับประมาณสี่เดือนกว่าห้าสี่เดือนกว่านะครับถึงจะได้สภาพใบใหม่นะครับ โอ้ บางต้นก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าทนไม่ได้นะครับทนความแล้งและร้อนไม่ไม่ได้นะครับ อ่าเป็นหนักต้นนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับแต่ต้นนี้ทนได้นะครับ อ่าฟื้นขึ้นมาได้แล้วก็ได้ใบใหม่ด้วยนะครับ แต่บางต้นก็จากเราไปแล้วนะครับ แต่ต้นนี้ เป็นต้นที่สองนะครับต้นแรกต้นต้นแรกก็ไปแล้วนะครับต้นที่สองยังอยู่ต้นนี้อยู่นะครับ แต่ต้นที่เป็นพร้อมกันไปต้นหนึ่งนะครับเพราะว่า ทนไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำเราน้อยนะครับ รู้สาเหตุแล้วนะครับ อ่าอากาศแล้งร้อนก็จริงครับแต่ถ้าน้ำเราเพียงพอเขาก็จะไม่เป็นไรนะครับพอดีน้ำเราน้อยแล้วก็เลย พบปัญหานี้นะครับเห็นไหมครับแดงทั้งต้นครับ อ่าเราทาจนยันกิ่งนะครับ แต่แต่ตอนนี้ฟื้นแล้วนะครับเพราะว่าได้ใบใหม่ใบใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าเรารู้ว่าน้ำไม่พอแล้วเราก็แก้ไขเรื่องระบบน้ำอ่าก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งครับทุกสิ่งทุกอย่างตามปัจจัยก็ อ่ารวมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าแต่ความชื้นสันทัดนะครับ ไม่ว่าแต่น้ำให้เพียงพอ ไม่ว่าแต่อ่าโรคเชื้อราหรือแมลง ไม่ว่าแต่อ่าปุ๋ยฮอร์โมนบำรุงครับอ่าปัจจัยทุกอย่างนี้คืออ่าทุกอย่างครับอ่าที่จะเกิดก่อเกิดให้ทุเรียนสมบูรณ์หรือป่วยได้ก็ อ่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ทำให้ทุเรียนป่วยได้นะครับ ไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่า แล้งแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าแล้งแต่เราน้ำถึงเขาก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าสรุปก็คือทุกอย่างทุก อะไรก็อย่างทุกปัจจัยนะครับ ก็เกิดขึ้นได้ถ้า อ่า ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็จะเกิดขึ้นได้นะครับอ่ากดติดตามผลงานต่อไปนะครับอ่าพูดผิดพูดถูกนะครับ ขออภัยด้วยเด้อพี่น้อง <laughs>